เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถสวยใสปิ๊งเลย นะครับดีราคาถูกครับเปิดมาที่ 37,500 บาทเท่านั้นเองสวยๆอย่างนี้ครับ Toyota อัลติส ปี 2006 เกียร์ธรรมดาครับเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสกระจกไฟฟ้าเบาะหนัง ห้องโดยสารเดิมๆสะอาดตามนี้เลยนะครับใช้น้ำมันล้วนครับอันนี้น้ำมันล้วน เครื่อง 3ZZ สีสันยังสวยภายในลายไม้แอร์เย็นเพลงเพราะ เครื่องนิ่มครับเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่สัตหีบ 37,500 บาทเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมีไม้เลือกซื้อกันประจำ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถนัดทดลองขับใส่ตรงเข้าไปได้ครับเครื่องเกียร์ดีสีสวย ราคามอไซค์ครับกันแดดกันฝน เล่มเอกสารครบนะครับราคานี้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ